สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับเอิญอีกแล้วนะคะ มีพี่คนหนึ่งนะคะ มาบอกเราว่าให้รีวิวบ้านค่ะ เราจะตามคำขอพี่เขาเลยนะคะ ก็ไปดูโซนแรกของในบ้านกันเลยค่ะ แถวนี้นะคะเป็นโซนแรกของห้อง ตรงนี้นะคะเป็นตู้หนังสือที่รวมมากมายนะตรงนี้ก็เป็นตู้ กระจก มีพวกอันนี้นะคะพ่อคุณพ่อนะคะ เป็นตำรวจค่ะทางนี้เลย นี่นะคะเป็นรูปคุณพ่อของเรา นี่นะคะเป็นรูปคุณแม่ของเรา และนี่ก็เป็นรูปรับปริญญาของคุณแม่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นพี่ชายนะตัวอุ้นวดคนนั้นตรงนี้เป็นพ่อเราเลยค่ะ ตรงนี้แม่เรา ตรงนี้ก็แม่เรา ตรงนี้เป็นพี่สาวเราค่ะ นี่เนาะ ต่างๆเลย มัวหน่อยมัวหน่อย ตรงนี้นะคะเป็นที่นอนของพี่ชาย ตรงนี้นะคะเป็นที่นอนของเราเอง <laughs> ตรงนี้นะคะเป็นแบบที่จริงเรา มีแม่สองคนนะคะ แม่สองคน ที่จริงบ้านเราอยู่ทางนู้นแหละ บ้านหลังข้างล่างแต่มาอยู่กับคุณแม่ เดี๋ยวกล้องมัวนะคะ เดี๋ยวเราขอไปเช็ดก่อนแป๊บนึง โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นที่นอนของเรา แล้วเราก็มีพัดลมอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะเป็น ที่เก็บผ้าห่มมากมาย ตรงนี้นะคะเป็นแอร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไป ตรงนี้ก็เป็นที่พักอะไรประมาณ ไปดูโซน ตรงนี้นะคะ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเสื้อผ้าอะไรมากมาย ทางนี้นะ นี่ตรงนี้ก็เป็นตู้เย็น นี่ตรงนี้ก็เป็นชักของหลานเราเอง อันนี้เป็นห้องของคุณแม่ของคุณพ่อ นี่ค่ะ ตู้เย็นก็แบบนี้เลย เย็นไหมมัวไหมกล้องมัว นี่นะคะเป็น ห้องน้ำเราเปิดเข้ามาแล้วเพราะพี่ชาย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลย โซนนี้แบบง่ายๆมาก ยุงก็เยอะด้วย โอเคบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลย ตรงนี้ค่ะเป็นโซนห้องครัว ที่เราทำเป็นครัวเอิ้นนะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งล้างจานที่ยังไม่ได้ล้าง ตรงนี้ก็เป็นเตาแก๊สมากมาย ตรงนี้ก็เป็น ส่วนผสม ตรงนี้นะคะก็เป็นข้าวเหนียว เย่ เย่ ตรงนี้ก็เป็นข้าว นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนมากมายนะคะเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลย โซนนี้ก็ง่ายๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบรองเท้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลยเย่ นี่นะคะเป็นโซน กินข้าวแล้วก็เป็นชิงช้า นะคะ ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำปลา นู่นค่ะเป็นหมาตัวนี้นะคะ เราเวเลอร์ผสมบางแก้วตัวนั้นนะคะ ชื่อ ตัวนี้นะคะชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อไม่ใช่เป็นตัวเมียนะคะพูดผิด ชื่อแต่ชื่อน้ำโชคเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะคะเป็นรถนะ รถเดี๋ยวเราไม่ให้ดูป้ายทะเบียนนะ เย่เย่เย่ ปึ๊บไม่ให้ดู <laughs> ตอนนี้ก็เป็นรถนะคะ นี่ก็รถ คลิปนี้จะถึง5 นาทีนะเพราะว่าเราใช้วีวิดีโอตรงนี้ก็เป็นห้องว่างนะ เรากลัวมันจะถึง3 นาทีก่อนนะนี่นะคะเป็นที่ต่อยมวยตรงนี้ก็เป็นรถ เย่ เดี๋ยวไปดูตอน ถึง หน้าบ้านกันเลยตอนสุดท้ายแล้วเนาะบายโอเคค่ะมาถึงโซนหน้าบ้านกันแล้วนี่จะเห็นว่าเราถ่ายอยู่ นี่นะ เย่ อ่ะเป็นรองเท้ามากมายนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจักรยาน2 คันเลย ตรงนี้ก็เป็นรถนะคะ นี่เย่ข้างหน้าก็เป็นสวนหน้าบ้าน โอเคค่ะก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับ ขอบคุณที่ บอกให้ทำนะคะเดี๋ยวเราอาจจะลืมที่จริงเราจะทำด้วยแล้วมันลืมไปแล้วมาเตือนนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามเรามี1 คนเองวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะ